ส่วน ที่น้องทหารพรานท่านหนึ่งกำลูกแตกเข้าไว้ในมือนะ ในขณะเจรจาเนี่ย น่าถูกต้องแล้วครับ ถูกต้องแล้วครับ ผมก็ทำอย่างนั้นครับแต่เอาผ้าพันคอเนี่ยผ้าพันคอสีดำพันที่ แขนหน่อยลูกนะ หนูผ้าเหมือนผ้ารัดข้อมือแล้วชายห้อยลงมาแล้วเราก็ถอดสลักแล้วก็กำเขาไว้นะครับกำเขาไว้มีอะไรเราจะได้โยนใส่มันนะครับระยะประชันชิดนะครับ เวลาเปิดไอ้พวกนี้นะกว่ามันจะ หาที่กำบังกว่ามันจะหมอบนะครับยิ่งข้าวหลามกลมือที่มันเอามาเนี่ย ผมว่ากว่ามันจะหมอบเนี่ยเจอลูกแตกก่อนแล้วนะครับเจอลูกแตกก่อนแล้วนะครับ แต่เรา เอาผ้าสีดำผ้าพันคอทหารพรานนะพันที่ข้อมือเขาไว้เนี่ยเพื่อบังนะครับ แล้วก็ทางผู้บังคับบัญชาของเราเนี่ยไม่ต้องไปยกกล้องถ่ายอย่างนั้นแล้วครับเราใช้กล้อง ถ่ายเหมือนในตำรวจสายตรวจ ตำรวจสายตรวจถ้าติดเขาไว้เลยนะครับไว้เป็นพยานหลักฐานฝ่ายเรานะครับมือสองข้างเรายังทำงานได้ มือสองข้างเรายังทำงานได้นะครับ แล้วอย่าเดินหันหลังให้นะครับเวลาจะถอยก็ เดินถอยหลังนะครับ ถ้าจะจากกันก็ ค่อยๆเดินถอยหลังออกมานะครับ เดินถอยหลังออกมาตามองอย่ากระพริบเลยนะครับดูมือด้วยเพราะมันดูแล้วมันกวนอารมณ์ ยิ่งมีทหารกัมพูชานายหนึ่งอายุ70กว่าแล้ว72แล้วไอ้ตัวที่แบกข้าวหลาม RPG เนี่ย ไอ้นี่กวนตีนนะ ครับ ไอ้นี่กวนนะครับจะทำให้สถานการณ์ตรึงเครียดนะครับ มันลาดตระเวนไปมันก็ต้องเจอกันแทบทุกวันอยู่แล้วนะครับมาก็ คุยกันพูดคุยกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมันปะทะกันแล้วมันจะลามนะครับ ฮุนเซนจะตบกระบาลมึงนะ ครับเพราะว่าถ้าปะทะกันจริงๆมีการปะทะกันจริงๆเนี่ย ท่านเชื่อมั่นเถอะครับว่า เขมรราบเป็นหน้ากลอง นะครับเขมรราบเป็นหน้ากลองแต่เราจะสูญเสียไอ้ทหารราบทหารพรานที่อยู่แนวชายแดนเนี่ย ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับมันอดที่จะสูญเสียไม่ได้นะฮะเพราะปะทะกันด้วยอาวุธประจำกาย แต่ว่าพอปืนใหญ่เปิดนะถึงให้เขมรใช้ปืนใหญ่ใช้จรวดอีกนะครับ ผมว่า ไม่เกิน 2-3 วันครับเรียบร้อย นี่ยังไม่แสนยานุภาพกองทัพอากาศ ฮุนเซนรู้มันรู้ครับว่าถ้าปะทะกันเนี่ย มันชิบหายแน่ครับมันชิบหายแน่นะครับ จุดเริ่มต้นก็จะมาจากการลาดตระเวนไปเจอกันและโต้เถียงกัน มันก็เหนื่อยเราก็เหนื่อยนะครับคุยกันไม่รู้เรื่อง มันไม่ไหวนะครับแต่ว่าผมเรียนแนะนำน้องๆทหารครับให้ใช้ลูกซอง5นัดด้วยนะเวลาไปลาดตระเวนอย่างเงี้ยนะครับลูกซอง5นัดนะครับ ลูกซอง5นัดนะครับ ลูกซอง5นัดนะ ของทหารเขามีเบนเนลี M4 นะครับ ใส่7นัดครับ7นัดเนี่ย7นัด และหนูใช้ลูกโอบักเลยนะครับลูก27เม็ดนะลูก27เม็ดนะครับ อยู่ระยะใกล้ๆอย่างเงี้ยนะครับ1วินาทีก็1วินาทีมันแค่ 1,001 นี่คือ1วินาทีนะครับก็ พรึบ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 ไปเนี่ยปุ๊บกวาดเถนกวาดลานไปเลยนะครับ เป็นห่วงน้องๆทหารครับมาเนี่ย ส่วนใหญ่เขาแจกประจำกายนะครับผู้บังคับบัญชาดูด้วย ดู มันวางฟอร์มไอ้พวกเหี้ยเนี่ยวางฟอร์มนะครับคือ ฮุนเซนเนี่ย คุณนี่คุยภาษาคนไม่รู้เรื่องคุณไปพูดที่ไหนคุณก็บอกว่าทหารไทยฝั่งไทยเนี่ยปิดด่านก่อน นะครับ ปิดอย่างเงี้ย มึงชิบหายแล้ว บ่อนมึงไม่มีคนไปเล่นรายได้มึงไอ้แก๊งสแกมเมอร์แก๊งหลอกลวงต่างๆที่รายได้เข้ามึงเนี่ย มึงไม่มี นะครับ มันไม่ได้หวังภาษีจากการนำสินค้าการเกษตรที่เราผ่านเข้าไปครับมันหวังเงินจากบ่อนเงินจากไอ้แก๊งสแกมเมอร์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงอะไรอย่างนี้นะครับ มึงไม่มีรายได้ตรงนี้มึงจุกอกแล้วนะครับและถ้าเกิดปะทะกันจริงๆมีสงครามขึ้นจริงๆอ่ะมึงก็แพ้ นะและยังแอค คนแก่ไงมันกลัวเสียฟอร์ม ไปพูดที่ไหนก็พูดว่าไทยเนี่ยปิดด่านก่อนมันทำไมไม่พูดถึงความผิดคุณเล่าฮุนเซน ว่าคุณเนี่ยอยากได้กระแสความนิยมในตัวคุณกับลูกคุณ คุณก็ส่งทหารล้ำแนวชายแดนมาขุดคูเลตเอามาวางกำลังเอาข้าวหลาม ปืนใหญ่มาจ่อ มึงไม่พูดตรงที่มึงมีความผิดแล้วต้นเรื่องมันมาจากตรงนั้น แล้วตอนนี้มันจะไปยังไงอ่ะ และนิสัยไม่ใช่ลูกผู้ชายเลยนะครับ ไม่ใช่ลูกผู้ชายเลย ตอนนี้ฮุนเซนมันหวังอย่างเดียวครับจะหวังให้รัฐบาลเราเนี่ยล่ม แล้วก็มีรัฐบาลใหม่ แล้วมันก็ถึงจะเปิดการเจรจามันจะได้ไม่เสียฟอร์มเรื่องมันคนแก่กลัวเสียฟอร์มอ่ะ นะครับ คุยกันเนี่ยคุยกันได้ หรือมึงจะให้สถานการณ์ตึงเครียดเข้าไว้อย่างนี้ เดี๋ยวถ้าเด็กมัน ไปพลาดพลั้งปะทะกันเนี่ยมันลามแล้วไม่อยู่นะมันเอาไม่อยู่นะครับไทยไม่ได้กลัวอยู่แล้วยังไงก็ชนะมึง ยังไงก็ชนะมึง นะครับเราอย่าเพิ่งไปเกลียดประชาชนชาวกัมพูชานะครับ อย่าไปเกลียดนะครับต้องแยกกันนะครับต้องแยกกันต้องแยกประชาชนแยกปลา ออกจากน้ำก่อน ปลาเน่าเนี่ยคือฮุนเซนกับไอ้ฮุนมเน็ตลูกมันนะครับ ทหารที่อยู่แนวชายแดนเนี่ยมันได้รับคำสั่งมามันก็ทำนะครับ แต่ว่า ไอ้พวกนี้มันคิดว่ามันเอาตัวรอดไงมันไม่ใช่เป้าหมายใหญ่ที่ปืนใหญ่จะไปลงไม่ใช่เป้าหมายใหญ่ที่ ไอ้เครื่องบินเราจะไปบอม มันคิดว่าปะทะกันด้วยอาวุธประจำกายหลบในปงในป่ามันคิดว่ารอดมันก็เลยกลางอย่างนั้นไงนะครับ มันก็เลยกลางมันยังกลางอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าปะทะกันนะชิบหายนะผมจะบอกให้ นะครับ ใช้คำว่าชิบหายนะ แล้วมึงไม่ต้องไว้เชิงหรอกไอ้เหี้ยเอ้ย คือสมมติว่าจะเปิดด่านถ้าสมมติว่าเจรจาเปิดด่านมันก็ต้องเปิดพร้อมกันไม่ใช่เปิดก็ขอให้ไทยเปิดก่อนแล้วมึงจะพิจารณาหลังจากนั้น5 ชั่วโมงไอ้เวร ถ้าเปิดมันต้องเวลาตรงกันเป๊ะเปิดทุกด่านพรึบหมด นะ เปิดทุกด่านพรึบพร้อมกันหมดนะครับมันก็เอาไว้เชิงครับนี่เจรจากับทหารไทยเหมือนกันนะครับทหารไทยบอกมึงอย่าเข้ามานะ นี่ดินแดนไทยมันก็บอกว่าดินแดนมันเถียงกันไปเถียงกันมา มันยังไม่ยอมถอยนะครับเป็นเชิงของมันเชิงคนแก่ต้องให้เด็กถอยก่อนแล้วจะได้ไปคุยได้ว่านี่ไงไอ้เหี้ยเด็กยอมแพ้เด็กถอย ต่อไปมึงก็ยืนประจันหน้านะเหมือนควายบึ่งใส่กันนั่นแหละมึงก็ไม่ถอยกูก็ไม่ถอยนะดูสิว่าใครจะเป็นตะคริวก่อนกัน ทหารกูเนี่ยอายุ20กว่านะเว้ยทหารพรานเนี่ย20 30นะครับ40แต่ของมึงอะ70 72ยิ่งไอตัวถือข้าวหลามตัวกลางเลยนะยศแค่อะไรยศแค่10 โท นะครับ ยศแค่10 โท กูว่าตะคริวแดกก่อนก็แล้วกันมึงอะนะของเราเอาเด็กหนุ่มไปนะครับ ฮุนเซนมันไปไม่รอดครับผมว่านะ ผมว่าคือประชาชนเขายากจน ประชาชนกัมพูชาเขายากจน เขาไม่ได้ชอบฮุนเซนแล้วครับ เขาไม่ได้ชอบฮุนเซนแล้วครับประชาชนชาวกัมพูชามันเกลียดขี้หน้าฮุนเซนจะตายห่า แต่มันกลัวไอ้ฮุนเซนมีกำลังทหารก็ที่มันมีอำนาจมาได้มันก็ปฏิวัติ ทั้งที่มันเลือกตั้งแล้วแพ้นะไอ้เวรเนี่ย นะครับเลือกตั้งแพ้มันก็เอากำลังยึดอำนาจ นะครับ แล้วก็จัดคู่แข่งพรรคคู่แข่ง นะครับ ใครเป็นคู่แข่งกับมันมันก็จัดการเขาตุยไปหมด เขาหนีมาไทยมันก็ยังตามมาจัดการ นะ ทีพลทหารมึง พูดความจริงออกมามันสั่งให้ตามล่า ไอ้น้องคนนั้นยังอยู่ในประเทศไทยมันบอกประเทศไทยเลี้ยงอาชญากรไม่ใช่อาชญากรเขาเอาความจริงความชั่วมึงมาด่าไงมาพูดให้คนฟัง นะ ทีฆาตกรคนร้ายที่มาสังหารนักการเมืองฝ่ายค้านเนี่ย มันเกี่ยวพันไปถึงคุณอยู่แล้วคุณเซน คุณทำไมไม่จับส่งมาล่ะมันก็เป็นนักการเมืองอยู่ในกัมพูชาเนี่ย เห็นแต่ความบกพร่องของคนอื่นไม่ดูความชั่วตัวเองบ้างเลยไอ้เหี้ยไอ้ฮุนเซน ไม่เข้าท่าเลยมึงเนี่ย นะครับ ไม่เข้าท่าเลย แก่จนป่านนี้แหละ ที่จริงผมมาถือศีลนะพยายามทำใจให้ร่มๆนะครับไม่อยาก เห็นฮุนเซนพูดแล้วก็มันอดที่จะโกรธไม่ได้นะครับ มันไม่เคยคิดจะทำให้สถานการณ์บ้านเมืองมึงดีขึ้นตอนหลังออกมายอมรับครับ ว่า มันมีแต่ความชิบหายกับชิบหายที่จะเกิดขึ้น แต่คุณเนี่ยสายป่านสั้นประชาชนคุณเดือดร้อน คุณตอนนี้คุณเดือดร้อนไปทั้งประเทศแล้ว แต่ทำเป็นปากแข็ง นะครับ ทำเป็นปากแข็ง ไอ้ห่า ผมมานั่งอยู่ในรถบ้านครับ นั่งอยู่ในรถบ้าน ที่จริงไปนั่งข้างนอกก็ได้แต่การนั่งข้างนอกมันจะทำให้ผมโชว์ภูมิประเทศ และคนก็จะเช็คได้ว่าผมน่าจะอยู่จุดไหนนะครับถ้าอยู่ในรถบ้านเนี่ยผมอาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ในกรุงเทพก็ได้นะครับ อยู่ที่บ้านผมก็ได้จอดแล้วผมก็มาเปิดแอร์นั่งไลฟ์ในรถบ้าน ทำให้เขาไม่รู้นะครับว่าผมอยู่จุดไหนนะครับ สบายแอร์ยุงมันเยอะไงเรามาถือศีล สมาทานศีลแปดไปแล้วยุงลายตัวนิดๆเต็มเลยเดี๋ยวอดเอามือไปลูบไม่ได้ถ้าไปลูบแล้วมันก็ ไปโดนมันตุยไปสักตัวหนึ่งผมก็ขาดศีลแล้วข้อแรกเลยปานานะครับข้อปานาแล้วนะครับก็หลบมางี้ดีกว่านะครับ